โอ้โหได้สามตัวนะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกท่านนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาเล็กๆช่องตกปลาบ้านๆช่องนี้จ้า วันนี้นะจ๊ะเนาะว่าจะเข้าไปดูหมาย ต้นหมากมังกรนะจ๊ะเนาะหมายต้นหมากมังกรก็ ไม่ไม่เคยได้เข้านานแล้วนะจ๊ะเนาะไม่เคยได้เข้ามาดูนานแล้วช่วงช่วงนั้นก็คือน้ำขึ้นนะจ๊ะเนาะน้ำขึ้นขึ้นเยอะมากเยอะมากเลยจ้ะก็ วันนี้วันนี้เนาะก็เลยเข้าได้เข้ามาดูนะจ๊ะเนาะแต่ไม่รู้ว่า เอ่อจะมีที่ตกหรือเปล่าเนาะจ๊ะเนาะน้ำมันจะลดหรือยังหรือว่า ยังไงเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก็แล้วกันเนาะจ๊ะเนาะ ทางก็แบบว่าแบบแบบที่เห็นนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ก็ กล้องอาจจะมีสั่นบ้าง หรืออะไรบ้างก็โอโย ทางเหมือนที่ที่เห็นนะจ๊ะเนาะ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆ ดูกันต่อไปยาวๆจ้าดูกันต่อไปยาวๆ โอ้ยโย จ้าได้ที่ลงแล้วจ้า ก็ไม่ได้ลงที่ต้นหมากมังกรนะจ๊ะเนาะไม่ได้ลงหมายนั้นเนาะ บางทีอาจจะย้ายไปตรงโพนน้อยๆนั่นเนาะจ้ะเนาะโพนน้อยๆนั่นคือว่าเดิน ลุยน้ำไปลุยน้ำมาเนาะเดี๋ยวปลาของของน้าเพิ่นตื่น เนาะจ้ะเนาะก็ คอยดูต่อไปจ้ะคอยดูต่อไปเนาะ มาดูนะมาดูนะเพิ่นโดนแล้วเนาะนี่ นะเจ้าของหมายที่ เอื้อเฟื้อให้เราไปตกข้างๆเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่ไซส์งามๆจะปลาตะเพียน ไซส์งามๆจ้า <laughs> นี่ของน้าเจ้าของหมายเพิ่น ได้แล้วเนาะมัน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  ตอนนี้ก็ได้ย้ายเบ็ดมาไว้ตรงโคนน้อยนี่แล้วนะจ๊ะเนาะคือตรง ที่ย้ายมาเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นก็ เอ่อมีมีดึงบ้างกุ้งกิ้งเนาะจ๊ะเนาะทีหนึ่งแล้วก็หายนะจ๊ะเนาะ คือที่ย้ายมาก็เพราะว่า เอ็นสั้นเนาะจ๊ะเนาะเอ็นมันสั้นแล้วก็ ป่าหญ้า อยู่ในช่วงระยะที่ไกลนะจ๊ะเนาะ ก็ย้ายมาตรงนี้ก็ อยู่ในช่วงที่ใกล้กว่าแล้วก็เอ็นที่คันที่สั้นเนาะจ๊ะเนาะเอ็นคันที่สั้นก็สามารถที่จะ จวนได้นะจ๊ะเนาะจ้ะ ก็คอยดูผลงานกันต่อไปจ้ะ น้าเพิ่นจะกลับแล้วจ้าเดี๋ยวมาดูผลงานของน้ากันเนาะ เมื่อกี้แกเอ่อก็ได้ อีกตัวหนึ่งปลาตะเพียนเนาะ นี่ปลาตะเพียนไซส์งามๆ โอ้โหได้สามตัวนะ โอเคก็ก็ไซส์สวยๆเลยนะ ได้สามตัวนะเพื่อนจะกลับแล้ว และแล้วก็ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะเจ้าเนาะ จ้าวันนี้แห้วจ้าไม่มีผลงานมีผลงานที่ให้เห็นจากน้าเจ้าของหมายนะเจ้าเนาะที่เอื้อเฟื้อให้ทาง Lee สามล้อตกปลา ได้ตกหมายเพิ่นเนาะจ้าเนาะ จ้าก็ขอขอบคุณจ้าขอขอบคุณนะเจ้าของหมายเพิ่นนำเด้อจ้าเด้อก็ตอนนี้ก็ได้เวลา เนี่ยจ้ะเก็บของ กลับบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วเป็นก็ค่ำแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเอาไว้ มื้อหน้าเนาะจ้าเนาะมื้อหน้ามาเกโตใหม่เนาะจ้าเนาะจ้า และขอขอบคุณจ้าขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะจ๊ะและขอขอบคุณท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะและขอขอบคุณท่านที่กำลังจะกดไลค์ และกำลังจะกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเนาะก็ ติดตาม ดูนะจ๊ะเนาะตอนต่อไปเอ่อ Lee สามล้อตกปลาจะไปตกปลาที่หมายไหนนะจ๊ะเนาะ ก็คอยดูกันต่อไปนะจ๊ะเนาะขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆท่านจ้าสวัสดีจ้า